บันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ
สนับสนุนโดยยาสีฟันด็อกเตอร์วีช่วยลดการเสียวฟันหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป ดีน่าประโยชน์ดีๆมีให้ทุกสูตร คอมแพคเบรกเบรกยอดขายอันดับหนึ่งเชื่อมั่นในคุณภาพเชื่อมั่นในคอมแพค ฟังจีนอกโซลูชันคีโตโคนาโซล สองเปอร์เซ็นต์ สเปรย์ขจัดรังแคบรรเทาอาการคันศีรษะมีวางจำหน่ายแล้วตามร้านขายยาแผนปัจจุบันโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ ทักทายแฟนๆหน้าจอรวมไปถึงแฟนๆใน TikTok ด้วยนะคะ
จ้า
เอาละค่ะข่าวแรกนะคะกฐินมาแล้วจ้า
จ้า
มานู่นเลย ตามติดพี่ท็อปพี่ไทยค่ะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นกู้ภัยใจพระใจบุญของเราจริงๆนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะ รวบรวมพลพรรคคนชอบทำบุญเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็คนสนิทมาทำบุญทอดกฐิน
อืม อ่า
ค่ะ
ที่วัดปอแดนจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
โอ้ สว สว
ใช่ น่ารักน่ารักนะคะอืม
ค่ะใช่นะอ่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเฉลียงเราก็เดี๋ยวไปติดตามในคอนเสิร์ตกันละกันนะคะแต่ว่าหลังจากที่ปล่อยเพลงไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย
อืม ไปเชียร์ได้อืม นี่
ไม่มีใครที่
ใครที่มันดีเต็มตัวไม่มีใครที่มัน
มันดีเต็มตัว
ชั่วเต็มร้อยโอ้โห
ชั่วเต็มร้อยเออ
คล่องละคล่องละ
บอกเลยว่าเพลงนี้เพลงประกอบซีรีส์สีรานีที่รัก
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากปล่อยเพลงนี้ไปโด่งดังเป็นที่พูดถึง
นี
ดีเจเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเวลาเปิดเพลงเขาบอ
่
ค่ะ
กว่าเพลงนี้เพลงดีมีอนาคต
อ๋อ
อ่า
คุณผู้ชมค่ะดังนั้นแล้วไทยรัฐทีวีไม่รอช้าจ้ะขอท้าคุณผู้ชมมาร่วมสนุกกับแคมเปญ แฮชแท็กไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย TikTok Challenge
เออ
อ่า
ชิงรางวัล gift voucher มูลค่ารวมกว่า สองหมื่นบาท
โอ
คุณผู้ช้มกติกาง่ายๆเพียง create คลิปสั้นไม่เกินสองนาทีลง TikTok เพลงไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อยแล้วก็
อืม
โอ้โห
ใช้ Original Audio จาก
นี่ก็ช่าง create
TikTok ไทยรัฐเองด้วย
จริง ที่ดูหน้าจอไม่ใช่อะไรนะคะ
และที่สำคัญ
ค่ะ
อย่าลืมติด แฮชแท็กไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย
อ่าอย่าลืมติดแฮชแท็ก
Challenge ด้วย
อ๋อ
เออนะสร้างสรรค์ไอเดียให้สนุกเต็มที่ไปเลยไม่มีขีดจำกัดจะมาแบบว่าร้องเองเล่นเอง
นะ
lip sync ก็ได้หมดเลย
เออเออ
เออ
จะมาในรูปแบบละครแบบนี้คุณผู้ชมขาดูตามคลิปซะก่อน
อ่า
อ๋อ
ได้หมดเลยนะคะยังไงก็ได้ลองคิดกันเข้ามาลองส่งกันเข้ามาคลิปที่มียอดวิวสูงสุดสามอันดับแรกและทำถูกต้องครบกติกาทั้งหมดนะจะได้รับรางวัลตามลำดับไปเลยส่วนรางวัลชมเชยทางคณะกรรมการจะเป็นผู้ตัดสินต่อไปจ้าใครทำดีมีรางวัลร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันนี้นะจนถึงวันที่ห้าธันวาคมปีหก
ฮาฮาเนาะอืม ค่ะ อืม โอ้ อา
อืม
หกจ้าติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทาง
ค่ะ
Facebook ไทยรัฐทีวีนะคะอย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะคะโอกาสเป็นดาว TikTok ของคุณมาถึงแล้วดีไม่
อ่
อ๋อ
ดีนะสัมภาษณ์เสร็จเราอาจจะเชิญเข้า
า
ค่ะ
รายการพูดคุยในช่วง TikTok ก็ได้
ใช่
อ๋
เออ
คุณผู้ชมไม่ได้แบบว่าทำเพื่อ entertain อย่างเดียวแต่ได้เงินด้วยนะ
จริง
รีบเลยหมื่นนะ
ส่งกันมาเยอะๆได้เลยนะคะแต่ว่าช่วงหน้าเนาะน้องพลอย
ช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะเปิดหมดเปลือกชีวิตบอสนกหัวเรือใหญ่ของคณะหมอลำเสียงวิหกกว่าจะมีวันนี้ได้ผ่านเรื่องราวมามากมายชีวิตมันไม่ง่ายเลยช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
บันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิงบันเทิงไทยรัฐ
Sliding strong, wow. Turn around and stick it up, wow, wow. Fine, fine specimen, wow. Drop it down now, pick it up, wow, wow. Wow, wow. Drop it down now, pick it up, wow, wow. Wow. Let's go, let's go, let's go. Wow, wow. Wow, wow. Drop it down now, pick it up, wow, wow. Wow, wow. Wow.
ทุกวันกับเบอร์ดี้ three in one โรบัสต้าหอม อย่างเข้ม อร่อยไปจอยกัน จอยกับงานเบอร์ดี้ three in one อร่อยเข้มจอยเลย
แผลในปากอาจเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิต เป็นอีกหนึ่งข่าวเที่ยวนะคะ มีแผลในปากและลิ้น หมวยใช้ยาเป่าคอซานจินสี่กว่าส่วน แก้แผลในปากและลิ้น ยาเป่าคอซานจินสี่กว่าส่วน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
ดีขึ้นอีกได้ไหมนะ
สูตรใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold สฟิงโกไมอิลินเพิ่มขึ้นอีก สูตรใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold และ เอส ยี่สิบหก Gold Pro C มีสฟิงโกไมอิลิน
ยาสีฟันสมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลโอเคเลย ดีต่อเหงือกและฟัน ช่วยลดกลิ่นปาก ลดคราบฟัน หอมเย็นดับเบิลมินท์
โอเค
หอมเย็นสดชื่น กลิ่นแตงโม
ฮะ แตงโม
ใช่ แตงโม
ดูแลช่องปากใช้นิดเดียว ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
ให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า ทั้งรถทั้งคุณ ใหม่ Pulsar Long Life Gold Plus ช่วยป้องกันเขม่ารวมตัวกันด้วย เอ็ม อาร์ ที เทคโนโลยีเพื่อช่วยปกป้องระบบ อี จี อาร์ แรงแซงคาน Pulsar Long Life Gold Plus Pulsar
เฮียใหญ่น้ำที่นึง
ยังไม่พร้อมเสิร์ฟเพราะน้ำซุปยังเคี่ยวไม่ได้ที่ ขอแนะนำน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้นตราฟ้าไทย มีทั้งน้ำใสน้ำข้น อร่อยสะดวกประหยัดอย่างเงี้ยก็ขายดีได้ง่ายๆ น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้นตราฟ้าไทย มีรสปลาและไก่มะระด้วยนะ
ดาวนี่ ร้อนจังเหงื่อก็ออก แต่ชมไม่กลัว เพราะความหอมสดชื่นของดอกไม้ มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดาวนี่ สดชื่นช่วยปกป้องกลิ่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
บำรุงแค่ตอนเช้าอาจไม่พอ ใหม่ Garnier Bright Complete Overnight Serum ด้วยวิตามินซีบริสุทธิ์ สิบเปอร์เซ็นต์ช่วยลดโอกาสเกิดจุดดำใหม่ ใช้คู่ Day Serum จุดดำจางไว สองเท่า ตื่นพร้อมรู้สึกผิวดูใสขึ้น Garnier Bright Complete Day และ Night Serum Garnier ธรรมชาติในแบบคุณ
เอ้ย
ใหม่ป๊อปแนว happy กับพัฟกรุบกรอบรสมอลเคลือบช็อกโกแลตเข้มข้น ป๊อปความสนุกได้ทุกที่ ใหม่ป๊อปแนว
เจ มีอาหารที่เป็นเนื้อปลาเกรดพรีเมียมไหม
ขอแบบแน่นๆเต็มๆคำอะแล้วก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำมามีเปล่า
มี
โอ้
ดี
ไลท์
มีโอดีไลท์เหมียวไลท์เลย มีแมวต้องมีโอ
แลคเตอซอยหนึ่งสองห้าหิวอีกและดื่มแลคเตอซอยดื่มอร่อยเต็มเต็มลองใช้ชีวิตให้สนุกเติมความสุขไปด้วยกันดื่มแลค
ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคตาซอย
ผ่านการฆ่าเชื้อปกป้อง แนบแน่น เป็นแผลเมื่อไหร่ ใช้พลาสเตอร์ปิดแผลไทเกอร์พลัส
N-Max มัน Max เอาเรื่อง มันเต็ม feel safe เต็มเหนียว อยาก Max ปะล่ะ N-Max เลยดิ
พลังความชุ่มชื้นจากไฮยาลูรอนเพื่อผมของคุณ L'Oreal Paris Elseve Hyaluron Moisture ด้วยไฮยาลูรอนช็อตเติมความชุ่มชื้นให้ผมทันที ผมชุ่มชื้นนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นี่แหละผมเด้งสวยมีชีวิตชีวา Elseve Hyaluron Moisture จาก L'Oreal Paris เพราะเราคู่ควร
งานก็เลือกไม่ได้ แต่กาแฟเลือกได้มอคโคนาซีเล็คหอมกำลังโดนคั่วกำลังดี เต็มรสกาแฟ มอคโคนาซีเล็คและเอสเปรสโซ
เวลาที่จริงมีความสุข เขาจะคิดต่อยอดในสิ่งที่ทำ
เติมความสุขด้วยโฟร์โมสโกโก้มัลติเกรน โกโก้เข้มข้น แคลเซียมสูง วิตามิน บี สิบสอง สูง
อร่อย ความสุขต่อยอดความสร้างสรรค์ไม่สิ้นสุด Foremost Cocoa Multigrain
ผิวแห้ง ยิ่งซูมยิ่งแตก ใหม่ Nivea Extra Bright Double Moisture มี แปด อาหารผิว ให้วิตามินซี สี่สิบ เท่า ดูชุ่มชื้นคูณ สอง ผิวดูกระจ่างใส ซึมไวไม่เหนียว ผิวสู้กลับ ดูใสฉ่ำ glow ใหม่จากนีเวีย ท้องร้องทุกเช้า ต้องขนอโจ๊กสิ ประโยชน์เต็มคำในสองนาที ข้าวหอมมะลิแท้เนื้อสัตว์และวิตามิน
ลุยเลย Let's go
อิ่มอร่อยลุยต่อในสองนาที ท้องร้องโจ๊กโจ๊กต้องขนอโจ๊ก บันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิงบันเทิงไทยรัฐ
สนับสนุนโดยบัตร Be First Smart Rabbit Line Pay จากธนาคารกรุงเทพ ยาอมกำกิ้งเพียงขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ ยาอมกล่องเหลืองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง ซื้อรถยนต์ Honda วันนี้ลุ้นโชค สอง ต่อถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เบรกนี้กลับมาขอต้อนรับ
รับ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 
พอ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 แล้วเอาแค่รับแบบพอแบบประมาณ
รอรอ เออ
ขอต้อนรับ
รับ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 
รับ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 
หมอลำ
ลำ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 
ลำลำลำล
ขอต้อนรับหมอลำเสียงวิหกนกพงศก
ก่อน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 
ร โอ้ยพอแล้วคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะกว่าจะมาเป็นหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณผู้ชม
ำค่ะ อืม ค่ะ
สี่ปีที่ทำวงมานี้นะบอสนกบอกว่ามีทั้งจังหวะที่มันบินยากและ
อ๋อ